สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้ค่ะคุณเปิ้ลพามาทำความรู้จักนะคะ กับผลไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่เราลงปลูกนะคะ ไม่ถึง 1 ปีค่ะ ก็คือประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็จะติดผลผลิตนะคะ หรือว่าออกช่อค่ะ และนี่ก็คือต้นมะกอกเตี้ยนะคะ หรือเราเรียกว่ามะกอกฝรั่งนะคะ บางคนก็เรียกมะกอกน้ำค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะผลของต้นของมะกอกเตี้ยหรือมะกอกฝรั่งเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหากินได้ยากแล้วค่ะ มะกอกสายพันธุ์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเฉาะให้ดูนะคะ ปอกให้ดูนะคะ ว่าเนื้อด้านในเป็นยังไงนี่ค่ะ มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นึกถึงสมัยเด็กๆเลยนะคะ ที่โรงเรียนก็จะมีขายนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะปอกนะคะ แล้วก็จะเฉาะใส่ถุงนะคะ กินกับพริกกับเกลือค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผิวเป็นสีเขียวนะคะ ผิวด้านในเป็นสีเขียว มีกลิ่นหอม
บางมากเลยเนาะ
นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ เปลือกบางค่ะ ก็คือจะติดดอกง่ายนะคะ แล้วก็ดกด้วย ออกลูกเป็นพวงใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ
ดูแลก็ง่าย
การดูแลนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนปลูกทิ้งเลยค่ะ แค่รดน้ำช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นพอมีรากลงไปในดินแล้วนะคะ มะกอกก็จะหาอาหารกินนะคะ หาน้ำกินได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดด้านในมันจะเป็นเส้นๆเส้นๆแบบนี้นะคะ ชิมให้ดูค่ะ กรอบเปรี้ยวนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าใครชอบทานอะไรที่กินแล้วตาสว่างนะคะ แล้วก็ติดเปรี้ยวนะคะ ก็แนะนำมะกอกน้ำหรือมะกอกฝรั่งค่ะ ตอนนี้อยากได้พริกเกลือมาจิ้มกับมะกอกจังเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจกิ่งพันธุ์ตามแบบที่เห็นนี้เลยนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 081-1978266 หรือ 085-9464551 หรือทักเพจมาได้เลยนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ